เคารพครับลำดับต่อไปจะขอให้ฝ่ายอัยการได้ดำเนินการตามที่เดียวครับครับ
ครับ ก่อนเข้าสู่
ครับทุกส่วนนะครับนะแล้วก็มีท่านเลขาสกตนะครับแล้วก็มีท่านผู้ว่าการให้ประชาชนนะครับนะบุญกุศลก็ส่งมาถึงตรงนี้นะครับนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเรียนเชิญพี่สมเกียรติครับ
เราสูญเสียพี่น้องประชาชนไปในพื้นที่ สิบเอ็ด ราย และก็ยังมีเด็กนักเรียนป ห้า ที่สูญเสียดวนตาไปอีกหนึ่ง
เนี่ยซึ่งท่านเหลือวันนี้แล้วท่านเหลือเวลาอีกไม่กี่วันนะครับแต่ท่านทุ่มเทอย่างเต็มความสามารถนะครับนะวันนี้ขออนุญาตกราบเรียนท่านเลขาสกตนะครับวันนี้แล้วก็ต้องกราบเรียนว่าผมกับพี่สมเกียรติเนี่ยก็เอ่อก็ทำงานร่วมกันนะครับผมก็เป็นลูกน้องพี่เขาสมัยก่อนตอนทำงานร่วมกันตอนที่อยู่
ผมยินดีนะครับที่วันนี้ที่ได้มา มาร่วม นะครับแล้วก็ต้อนรับท่านด้วยรองผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับท่าน
สำหรับในคดีนี้นะครับก็เป็นคดีเหตุเกิดมาเมื่อวันที่เก้ากรกฎาคมนะครับก็วันนี้ก็สองเดือน
ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ ขออนุญาตเรียน ต่อสื่อมวลชนแล้วก็คณะที่ประชุม
ขอไม่เอ่ยชื่อนะครับแต่เรื่องที่เส้นทางการเงินนะครับของจากเจ้าของโรงงานนั้นไปถึงนะครับ
แต่สิ่งที่ประชาชนรอคอยมากเช่นเดียวกัน คือรอคอยความยุติธรรม
ต้องต้องตั้งทนายและฟ้องแพ่งแต่ว่าเรารวมกันฟ้องได้โดยอาศัยต้นทางจากตำรวจเนี่ยแหละ
ท่านจึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาขอบคุณค่ะ
ครับครับก็ฝากฝากฝากพี่น้องนะครับนะฝาก มีการได้ ได้ออกใบอนุญาตนะครับในเรื่องของ แต่แต่ตอนนี้ก็เริ่มได้เงินบ้างแล้วใช่ไหมครับอ่านะเริ่มได้เงินนะครับนะแต่อาจจะยังไม่มากนะเดี๋ยวสักพักในเรื่องความผิดฐานหนึ่งห้าเจ็ดละเว้นการปฏิบัติหน้าที่และความผิดฐานหนึ่งสี่เก้าคือเรียกรับผลประโยชน์นะครับใน
ด้านซ้ายด้านซ้าย